มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับได้เปิดโครงการผลิตกัญชาเชิงคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์จัดกิจกรรมปลูกกัญชากัญชงเชิงคุณภาพทางการแพทย์และการใช้ประโยชน์สร้างเศรษฐกิจ BCG ครับ ที่แปลงปลูกกัญชาฟาร์มวิสาหกิจเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือมทส.นะครับก็ได้มีการเปิดโครงการผลิตกัญชาเชิงคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์จัดกิจกรรมปลูกกัญชากัญชงเชิงคุณภาพทางการแพทย์และการใช้ประโยชน์สร้างเศรษฐกิจ BCG พร้อมมอบต้นกล้าสายพันธุ์กัญชาและต้นกล้าสายพันธุ์กัญชงเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่แปลงปลูกกัญชาและกัญชงร่วมกับวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการซึ่งถือเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ โดยนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์ชัยจิตตมัยรองอธิการบดีฝ่ายการเงินทรัพย์สินและวิสาหกิจมทส.ศาสตราจารย์ดร.หนึ่งเตียอำรุงรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี และคณบดีสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมทส.นายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกและนายสมศักดิ์จักสารประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนศูนย์นวัตกรรมพืชเศรษฐกิจไทยผู้แทนจากภาคเอกชนและวิสาหกิจชุมชนร่วมงานในครั้งนี้ครับ โดยโครงการผลิตกัญชาเชิงคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์มทส.เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2563 โดยมุ่งเน้นวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านเทคโนโลยีกัญชากัญชงเพื่อเศรษฐกิจใหม่ของประเทศสร้างห่วงโซ่การผลิตตั้งแต่ระดับต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ตั้งแต่การคัดเลือกและพัฒนาสายพันธุ์กัญชากัญชงการจัดการโรงเรือนการเพาะปลูกบำรุงรักษาเก็บเกี่ยวผลผลิตการสกัดกลั่นสาร THC จากกัญชาที่ออกฤทธิ์ทางยาสูง การถ่ายทอดองค์ความรู้และให้คำปรึกษาทางวิชาการการแปรรูปผลิตภัณฑ์สู่เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมซึ่งที่ผ่านมามทส.ได้ส่งมอบผลผลิตกัญชาให้แก่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และหน่วยงานอื่นๆเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และการพัฒนาชุมชนสังคมและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนครับ ทั้งนี้มทส.มีเป้าหมายดำเนินโครงการร่วมกับผู้ประกอบการและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยเปิดกว้างให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาเชิงพื้นที่ภายใต้หลักเกณฑ์แซนด์บ็อกซ์ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมทางสังคมในการขับเคลื่อนวิสาหกิจเพื่อสังคมโดยมอบหมายให้ศูนย์บ่มเพาะด้านนวัตกรรมหรือศูนย์ IIC เป็นผู้ประสานในการจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ ส่งเสริมให้เกิดบริษัทสตาร์ทอัพที่ต้องการสร้างพื้นที่พัฒนาในเชิงธุรกิจ นับเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีทั้งรูปแบบแปลงฟาร์มขนาดใหญ่ พื้นที่ 20 ไร่ ซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบระบบ และรูปแบบแปลงฟาร์มวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็ก ซึ่งเป็นต้นแบบนำไปพัฒนาเป็นธุรกิจผลิตพืชเศรษฐกิจใหม่ได้อย่างมีคุณภาพ ตามหลักเกณฑ์แก็บภายใต้ทีมที่ปรึกษาของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมทส.และศูนย์ IIC ซึ่งได้จัดตั้งบริษัทกันราชาจำกัด มาร่วมดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนาเชิงพื้นที่ ร่วมกับภาคธุรกิจเอกชน ได้แก่กลุ่มโรงพยาบาลลาดพร้าวจำกัดมหาชน บริษัทศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชียจำกัด บริษัทศูนย์บริหารจัดการธุรกิจแห่งเอเชียจำกัด และ 9 กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในการใช้พื้นที่ปลูกกัญชาในรูปแบบโรงเรือนกรีนเฮาส์ขนาดพื้นที่ 240 ตารางเมตร จำนวน 17 โรงเรือน และโรงเรือนขนาดพื้นที่ 126 ตารางเมตร จำนวน 1 โรงเรือน เพื่อทำการปลูกกัญชากัญชงนะครับ โดยเฉพาะการปลูกสายพันธุ์กัญชา ฝอยทองสุรนารี 1 และสายพันธุ์กัญชง ชาลอตแองเจิล และแคนาฟลูเอล โดยมทส.พร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดระบบนิเวศของห่วงโซ่การผลิต และห่วงโซ่แห่งคุณค่า สร้างความเชื่อมั่นให้กับวิสาหกิจชุมชนที่เป็นคู่สัญญากับมหาวิทยาลัย ตอบโจทย์การกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้แก่ประชาชน นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการสร้างแพลตฟอร์มในการสร้างกัญชาบนโลกเสมือนจริง ที่มทส.จะใช้พืชกลไกพืชกัญชากัญชงนะครับ เป็นต้นแบบในการสร้างพื้นที่ส่งเสริมการลงทุน ด้านการส่งเสริมสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ พร้อมร่วมผลักดันให้จังหวัดนครราชสีมาและเขตพื้นพัฒนาพื้นที่พิเศษใหม่ สอดคล้องกับแผนพัฒนาชาติฉบับใหม่ ที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพเกษตรเศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG โมเดล ซึ่งกัญชาและกัญชงจะเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมาให้ตอบโจทย์ได้อย่างครบทุกมิติครับ